ทักทายสบายดีสำหรับ เอฟ ซี ของน้องคำหล้านะครับ ก็ได้ติดตามมาตลอดนะครับก็บ่ค่อยได้เว้าได้จาอิหยังนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับ อ่า การเฮ็ดเพลงโปรเจกต์ใหม่ของทีมพลังบวกนะครับ ก็รอคอยติดตามอยู่นะครับว่าเมื่อใดสิออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกดีๆนะครับ ที่หลายคนพยายามให้กับน้องนะครับ ถึงน้องสิเป็นคนฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่าคำว่าคนดีสิอยู่จุดใดของโลกนี้นะครับ เราก็ควรที่สนับสนุนนะครับ คอยให้กำลังใจนะครับ สมัยนี้โลกมันบ่มีพรมแดนหรอกครับ มันสิมาแยกประเทศแยกว่าประเทศโน้นประเทศนี้เนี่ยมันมันเบิดสมัยแล้วครับ คนไทยเราก็ไปเป็นนักร้องอยู่ต่างประเทศโด่งดังกันหลายคนนะครับ จั่งน้องลิซ่าเนี่ยครับ ไปอยู่เกาหลีนะครับ ค่าตัวเป็นพันพันล้าน เขาก็บ่ได้มีกีดกันนะครับ สำหรับคนที่มองในแบบบ่ดีเนี่ยแสดงว่าความคิดเหล่านี้ก็ยังแย่อยู่นะครับ เที่ยวไปด้อยค่าดูถูกคนอื่นนะครับ ก็เห็นพลังบวกแล้วก็ดีใจนำนะครับ เห็นบรรยากาศการเชียร์ติดตามน้องนะครับ ผมก็ส่วนหนึ่งนะครับจะคอยติดตามนะครับ ให้กำลังใจน้องนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ฟังข่าวดีนะครับ ตั้งแต่น้องได้รับเงิน ห้าพัน เหรียญดอลลาร์นี่ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ฟังเรื่องแม่ฮักสิสร้างบ้านให้อีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสิ่งดีๆที่น้องได้รับนะครับ จากที่น้องได้กระทำมานะครับ ถึงมีคนหลายคนไปบูลลี่น้อง เป็นแก๊งต้มตุ๋นฟอกเงินน่ะนะครับ คืออยากถามกลับไปกับคนที่ตั้งประเด็นคำถามเชิงเชิงลบเนี่ยนะครับ เฮ็ดแล้วมันมีประโยชน์หยังมันได้อิหยังนะครับ ที่การไปดูถูกบูลลี่ด่าคนอื่นเนี่ยนะครับ ทางที่ดีผมว่าคนเหล่านี้เนี่ยให้กลับไปเบิ่งเจ้าของนะครับ ว่าเจ้าของเนี่ยได้เฮ็ดประโยชน์กับบ้านเมืองประเทศชาติเจ้าของส่ำใดนะครับ หรือมีจิตใจเมตตาเนี่ยไปช่วยคนส่ำใดนะครับ ถ้าเทียบกับน้องคำหล้าเนี่ยครับที่ผมตามมาตลอดเนี่ยเบิ่งมาตลอด บางทีน้องก็บ่มีเงินหยังดอก ก็พยายามเห็นคนทุกข์ยากลำบากก็ช่วยเหลือนะครับ แต่บุญกุศลที่น้องได้เฮ็ดเนี่ย มันน่าสิเป็นอานิสงส์นะครับ ให้กับคนที่เขาเป็นคนใจดีเห็นการกระทำแล้ว เขาอยากจะช่วยเหลือนะครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรสนับสนุน ควรส่งเสริมนะครับ ส่วนคนที่สิมากล่าวหาน้อง พอน้องได้ดีก็หาว่าน้องไปตั๋วไปโกหก แม่ฮักทิพย์แหน่ เป็นเงินทิพย์แหน่ เป็นเงินฟอกเงินแหน่เนี่ยนะครับ ซุมนี้เนี่ยบ่มีประโยชน์อิหยังกับสังคมดอก เฮ็ดคอนเทนต์ออกมาเพื่อสร้างกระแสนะครับ แต่ว่ามันเป็นกระแสเชิงลบ กระแสเชิงอคติ กระแสเชิง
ผมคิดว่าเราเนี่ย
ทำให้สังคมวุ่นวายหลายกว่านะครับ
อันใดดีดีเราก็เฮ็ดต่อเนาะครับ
ระยะหลังเนี่ยเห็น YouTube หลายช่องนะครับ
เพื่อ ความ
สนุกสนานกับการ
บันเทิงให้ถือว่าเป็นความบันเทิงความ
กล่าวร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับ
พึงพอใจของเรานะครับ
ทั้งที่ตัวเองก็บ่ได้มีหยัง
ส่วนผู้ใดสิมามูลลี มากล่าวหาก็ผมว่าก็อย่าไปสนใจ ซุมเหล่านี้เป็นคนที่จิตใจ เอ่อ เขาเรียกว่าจิตใจตกต่ำเนาะ เป็นคนตกต่ำ จิตใจที่มีปัญหาเนาะ ถ้าภาษาแพทย์ก็คือเขาเรียกว่าโรคจิตอ่อนอ่อนเนาะ ถ้าได้ด่าคนอื่นได้มูลลีคนอื่นก็สิมีความสุขนะครับ ถ้าบ่ได้มูลลีบ่ได้ว่าคนอื่นบางทีก็หงุดหงิดนะครับ ก็ถือว่าเราปล่อยผ่านเนาะครับ ถ้ามันเป็นความสุขเขานะครับ หรือถ้าเขาเฮ็ดแล้วเขามีรายได้มีคนเข้าไปเบิ่งก็ถือว่ามันเป็นช่องทางทำมาหากินเขา แต่ว่าถึงมันจะเป็นมุมสีดำเนาะ เขาเรียกว่ามุมสีดำ มุมบาป ก็ปล่อยเขาไป สักมื้อหนึ่งนะครับ สิ่งที่บ่ดีที่เขาเฮ็ดมันก็สิมีผลต่อเขานะครับ ภายหลังนะครับ ก็อยากมาให้กำลังใจนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ของน้องคำหล้านะครับ ผมคนหนึ่งก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเบิ่งเพลงน้องที่ร้องไว้นะครับ กับวงหมอลำที่น้องออกไปเนี่ยก็ยอดวิวก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นความดีของน้องที่ไปเฮ็ดให้กับวงนะครับ ถ้าเทียบกับวิวของวงที่ปล่อยเพลงใหม่ๆออกมาก็ยังบ่สามเพลงสี่เพลงรวมกันก็ยังบ่ทันได้ถึง เอ่อ ยอดวิวของเพลงน้องคำหล้าเพลงเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่า
น้องได้มาเฮ็ดประโยชน์ไว้ให้วง มันก็เป็นรายได้ของเขานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ ก็อยากจะให้พวกเราสู้ต่อเดินต่อนะครับ เพื่อน้องคนหนึ่งเขามีที่ยืนนะครับ เพื่อทำมาหากินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำกุศลให้กับน้องเขานะครับ แล้วก็น้องเขาก็พยายามเฮ็ดสิ่งดีๆกับสังคมกับชุมชนของน้องเองนะครับ ในส่วนตัวคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็อยากให้เฮ็ดต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงสิมีเรื่องมาเว้ามาจาประมาณนี้นะครับ ก็พอดีบ่ค่อยเป็นเว้าปานใดนะครับ เป็นคนบ่มักเว้านะครับ แต่คนฟังหลายกว่านะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีแรงนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าหนาวก็ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลร่างกายเจ้าของนะครับ ก็สวัสดีครับ